พิธีกรงานศพนั้นต้องเป็นคนหมั่นศึกษาเรียนรู้อยู่เสมอ วันนี้ผมมีตัวอย่างหนึ่งของการเป็นพิธีกรงานศพมาเล่าสู่ฟังครับ ขอบคุณขอบคุณจากใจที่กด Subscribe หรือกดติดตาม ขอบพระคุณน้ำใจงามงามที่ช่วยติดตามช่องหมอบ้านดงที่กดติดตามช่องหมอบ้านดง สวัสดีครับผมหมอบ้านดง ณรงค์ แผลงศร วางเข็มฉีดยาหันมาจับไมค์ ช่องของผมนะครับเป็นช่องเกี่ยวกับการพูดการเป็นพิธีกรในงานต่างๆและเป็นช่องเกี่ยวกับบทเพลงครับผมจะมีเรื่องราวสาระดีๆเกี่ยวกับการเป็นพิธีกรเกี่ยวกับการพูดมาเล่าสู่ฟังที่นี่นะครับกดติดตามกด Subscribe ช่องนี้ไว้นะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปดีๆต่อไปครับที่ไปในงานศพนั้นเวลาที่มีเจ้าภาพมาต้อนรับอยู่หน้างานเราแขกที่ไปก็มีความรู้สึกอุ่นใจใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งหนึ่งที่เจ้าภาพน่าจะได้เตรียมตัวก็คือจัดคนไว้เพื่อ เป็นผู้แทนของเจ้าภาพหรือเป็นเจ้าภาพเองนะครับรอต้อนรับและนำเข้าสู่งาน พอพระสงฆ์ได้อนุโมทนาเรียบร้อยแล้ว ผู้ร่วมพิธีได้กรวดน้ำเจ้าภาพได้กรวดน้ำเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นพิธีการทางด้านหน้าเมรุ ในช่วงนี้แหละครับ ในช่วงที่พระสงฆ์สวดในช่วงที่พระสงฆ์เทศน์ เป็นช่วงที่คนที่ทำหน้าที่เป็นพิธีกรจะต้องอย่างน้อยต้องไปถึงงานแล้วครับอย่างน้อยต้องมีข้อมูลในมืออย่างน้อยเมื่อไปถึงงานต้องรู้ว่าต้องประสานข้อมูลกับใครใครคือผู้ประสานงานกับพิธีกร เพราะถ้าจะให้พิธีกรไปหาข้อมูลเองไปหาประวัติเองไปหาคนทอดผ้าเองไป หาข้อมูลเองคงไม่ทันครับเพราะฉะนั้นแล้วเจ้าภาพต้องเตรียมผู้ช่วยพิธีกรหรือตัวแทนของเจ้าภาพ จดรายชื่อเขียนรายชื่อผู้ที่ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล นะครับเพื่อนำส่งให้กับพิธีกรให้เรียบร้อยมีรายการบริจาครายการบริจาคอย่างไรบ้าง เช่นบริจาคให้วัดต่างๆบริจาคให้โรงเรียนบริจาคให้โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบริจาคให้ศูนย์เด็ก อย่างนี้เป็นต้นบริจาคให้กับชมรมผู้สูงอายุอย่างนี้เป็นต้น ต้อง เตรียมเจ้าภาพต้องเตรียมซอง ไว้ซองปัจจัยไว้ให้พร้อม และให้เรียงตามลำดับ ลำดับซอง เรียงตามลำดับที่พิธีกรจะต้องอ่าน ผมเคยเห็นหลายครั้งครับที่พิธีกรอ่านชื่อ แล้ว ซองสลับไปสลับมาเจ้าภาพต้องพันละวันในการไม่ใช่วัดนี้ไม่ใช่วัดนี้อย่างนี้เป็นต้นนะครับถ้าแต่ละวัดปัจจัยเท่ากันอันนี้ไม่มีปัญหาหยิบให้เลยวัดไหนก็ได้หรือหน่วยงานใดก็ได้แต่ถ้าวัดนี้เท่านี้วัดนี้เท่านี้ จะมีปัญหาครับเพราะฉะนั้นแล้ว เรียงลำดับ ของวัดต่างๆที่เราจะมอบ เรียงลำดับ ตามที่เขียนบทให้พิธีกร ลำดับตามนั้นเรียงเขียนใส่ซองด้วยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เรียงตามนี้นะครับถ้าเป็นไปได้บุคคลที่จะมารับหน่วยงานใดที่จะมารับประสานก่อนล่วงหน้าก็ได้ครับและจัดที่นั่งให้อยู่ในที่ใกล้ๆในการไปรับนะครับก็จะไม่ได้เสียเวลานะครับนั่นคือส่วนหนึ่งที่น่าจะมีการเตรียมตัวหนึ่งละเตรียมผู้ประสานงานกับพิธีกรหรือผู้ช่วยพิธีกรนั่นเองครับหาข้อมูล นะครับมีอะไรสงสัยพิธีกรก็จะได้สอบถามคนคนนี้ ไม่ได้สอบถามเจ้าภาพเพราะเจ้าภาพทำหน้าที่หลายอย่างทั้งต้อนรับแขกทั้งต้องไปดูแลพระสงฆ์ทั้งต้อง มาทำหน้าที่เป็นเจ้าภาพอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วต้องมีตัวแทนของเจ้าภาพคนหนึ่งเพื่อประสานงานกับพิธีกรเพื่อข้อมูลจะได้ไม่คลาดเคลื่อนนะครับ หลังจากที่ได้ข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้ว คนที่ทำหน้าที่เป็นพิธีกรก็ต้องดูเรียง ทดสอบข้อมูลหรือทวนรายชื่อว่าชื่อนี้ถูกต้องหรือไม่ยศตำแหน่งถูกต้องหรือไม่นะครับ แล้วซักซ้อมให้ดีว่าแต่ละคนชื่อแต่ละชื่อแขกผู้มีเกียรติอ่านออกเสียงว่าอย่างไรตำแหน่งแบบนี้คือตำแหน่งอะไร รายละเอียดต้องเขียนมาให้พิธีกรอย่างชัดเจนครับ นี่ยังไม่เริ่มงานเลยนะครับ คลิปนี้ผมถึงขั้นตอนของการเตรียมงานซึ่งการเตรียมงานนั้นเป็นหัวใจที่สำคัญเป็นอย่างยิ่งครับอันนี้แค่พอไปถึง เตรียมข้อมูลเตรียมรายการบริจาคยังไม่รวมถึง กิจกรรมรำหน้าไฟหรือมีการแสดงอื่นๆหรือขั้นตอนอื่นๆเพราะฉะนั้นแล้วขั้นตอนตอนนี้คลิปนี้ผมเน้นเรื่องการเตรียมตัวก่อนงานเช่น รายชื่อ นะครับรายชื่อแขกที่มา รายชื่อคนขึ้นทอดผ้ารายการบริจาคต่างๆนะครับหรือ รายนามพระสงฆ์ ที่จะพิจารณาผ้าบังสุกุลผ้าไตรบังสุกุล ผมก็เคยเจอนะฮะว่า บางงานก็เอาง่ายๆอ่ะพระคุณเจ้ารูปที่หนึ่งพระคุณท่านรูปที่หนึ่งสองสามสี่ห้า ผมก็โดนพระทักอยู่เหมือนกันว่าอาตมาก็มีก็มีชื่อเหมือนกัน พระก็มีชื่อเหมือนกันนะโยม พระก็มีฉายาเหมือนกัน พระบางรูปเป็นพระครู ชั้นสัญญาบัตร อย่างนี้เป็นต้นเป็นสิ่งที่เจ้าภาพต้องให้รายละเอียดและเป็นสิ่งที่ต้องขานนาม เพื่อ เพื่อให้เกียรติและเพื่อเกิดความสง่างาม คนทอดผ้าก็เช่นเดียวกันครับ ชื่อเสียงเรียงใดตำแหน่งใดก็ต้องให้ชัดเจน ผู้พิจารณาผ้าบังสุกุลนั้นถ้าเป็นไปได้ถ้าเตรียมได้ก็ขอให้ให้เตรียมให้อ่าน ถ้าเตรียมไม่ได้ก็พระคุณจันพระคุณท่านถ้าเตรียมไม่ได้ก็ ขึ้นอยู่กับความต้องการของพระสงฆ์ด้วยนะครับแต่ถ้าสำหรับผมแล้ว พระสงฆ์ที่ไปในงานที่ได้รับสัญญาบัตรพัดยศตั้งแต่พระครูขึ้นไปหรือมีตำแหน่ง ต้องอ่านชื่ออ่านตำแหน่ง ต้องนิมนต์ชื่อนิมนต์ตำแหน่งเพื่อเป็นการให้เกียรติท่านด้วยครับมุมมองของผมนะมุมมองของผมครับส่วนท่านอื่นจะมองอย่างไรสุดแล้วแต่ครับคลิปนี้เราคุยแค่นี้ก่อนนะครับในเรื่องของ การเป็นพิธีกรงานศพยุค New Normal นอกจากที่จะสวมหน้ากากผ้าหน้ากากอนามัยในการไปงานแล้วนอกจากที่จะจัดระยะห่างทางสังคมเวลาที่ทำกิจกรรมต่างๆแล้วพิธีกรต้องมีการเตรียมตัวไปถึงงานก่อนกำหนด ไปเตรียมข้อมูลไปเตรียมไปเช็คเครื่องเสียงไปเช็คระบบไมค์ ไปเช็คระบบไปเช็คระบบเครื่องเสียงขั้นตอนผู้ประสานงานต่างๆนะครับคลิปนี้เอาเป็นแค่ประสานงานเบื้องต้น เยอะแล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วคนที่ทำหน้าที่พิธีกรต้องเตรียมพร้อมอยู่ตลอดเวลาครับ การเป็นพิธีกรงานศพยุค New Normal นะครับหรือว่าตอนนี้ผมพูดถึงเรื่องของการเตรียมข้อมูล ก่อนที่จะดำเนินการพิธีการต่อไปครับพิธีกรต้องไปถึงก่อนประสานข้อมูลเตรียมข้อมูลต่างๆซักซ้อมความเข้าใจให้ถูกต้องว่า แต่ละขั้นตอนมีรายละเอียดอย่างไรบ้างครับแค่เตรียม ข้อมูล สำหรับพิธีกรนั้น ต้อง ใช้คลิปทั้งคลิปนี้ไม่พอครับคลิปหน้าผมจะลงรายละเอียดให้ลึกกว่านี้ครับนี่คือการเป็นพิธีกรงานศพ ยุค New Normal ที่จะต้องมีการเตรียมตัวและต้องเรียนรู้สถานที่เรียนรู้ขนบธรรมเนียมประเพณีเพื่อปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างถูกต้อง นี่คือช่องหมอบ้านดงณรงค์ แผลงศร ผมนำเอาเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับการพูดเกี่ยวกับการเป็นพิธีกรมาเล่าสู่ทุกท่านได้ฟังครับเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้แลกเปลี่ยนประสบการณ์เท่าที่ผมประสบการณ์มาสามสิบกว่าปีครับกดติดตามช่องนี้ไว้นะครับช่องหมอบ้านดงณรงค์ แผลงศร และผมจะนำเอาเรื่องราวดีๆเหล่านี้มาเล่าสู่ท่านฟังครับสำหรับการเป็นพิธีกรงานศพยุค New Normal ครับวันนี้ลาท่านไปก่อนครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป โชคดีคนละครึ่ง สวัสดีครับ
ขอบคุณขอบคุณจากใจที่กด subscribe หรือกดติดตามขอบพระคุณน้ำใจงามงามที่ช่วยติดตามช่องหมอบ้านดงที่กดติดตามช่องหมอบ้านดง